สวัสดีค่ะหัวหน้าเมย์วันนี้ฉันมีความในใจจะบอกนะฉันน่ะรู้สึกว่าหัวหน้าเมย์เนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ แล้วก็ที่ฉันอิจฉาที่สุดก็คือ หัวหน้าเมย์เนี่ยสวยกว่าฉันละสวยทั้งกาย สวยทั้งใจแล้วก็สวยทั้งความคิดเลยนะไม่พอเลยเนี่ย เวลาฉันทำงานเนี่ย ฉันไม่รู้จะพึ่งใครหัวหน้าเมย์บอกฉันได้เสมอบอกได้ตลอดเวลาเลย โดยเฉพาะนี่เรื่องนี้เรื่องนี้ที่ฉันอยากจะอวดเรื่องการทำมาตรฐานมปอ ที่เป็น จี เอ พี ของการแปรรูป ตอนแรกฉันก็คิดว่าฉันไม่ควรจะเอาเพราะฉันขี้เกียจแต่จริงๆอ่ะหัวหน้าเมย์เนี่ยแหละมาจุดแรงบันดาลใจให้ฉันว่าเฮ้ยจริงๆ กลุ่มเราเนี่ยมันก็เข้มแข็งแล้วมันก็ทำเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยของปลาสลิดดอนกำยานบายบ้านดูธรรมอยู่แล้ว หัวหน้าเมย์เนี่ยก็มาจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจให้ฉันเป็นผู้หญิงที่เก่งๆเหมือนหัวหน้าเมย์แล้วแถมแกร่งอีกต่างหากผู้หญิงอะไรไม่รู้ตัวเล็กนิดเดียวแต่ทำงานแกร่งโคตรโคตรนะฉันชื่นชมชื่นชม